สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับ ดูทุกถอย กินไผ่พะนะ ดูนะพามากินไผ่ ยางประตูทีบเลย กินไผ่ วันนี้พามาเลี้ยงป่า มาเป็นช้างป่า ถอย สิมาหาเห็ดหยัง เฮ้ย ไปกินยากันเนาะเฮ้ยฮึ ไปกินยา ไปฮึไป ให้พุ่นน่ะกินยาพุ่นน่ะ มากินแต่ข้าวปลูกเขา เฮ้อ เบิ่งเบิ่งสิมาจอบกินแต่เขาเขา ไปกินไผ่พุ่นน่ะไป ไปกินไผ่ไป ไปลาไป กินไผ่ไปลาไป เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาแก่งแต่เฮาเลย สิมาแก่งแต่เฮาเลยเบิ่งเขา เบิ่งเขาสิมาแก่งแต่เฮา เบิ่งขาหลังเขาเบิ่งขาหลังเขาเบิ่งขาหลังเขาสิตีนถีบ สิยันเฮาไปลาไปฮึ ไปกินยาไป ปูน่ะใบไผ่งามๆพุ่นน่ะ ไป ฮึ ไป ไปละไป เอาเอาเอา บ่อยู่น้ำแล้ว บ่อยู่น้ำแล้วขี้ดื้อจังซี่ บ่อยู่น้ำแล้ว บ่อยู่น้ำแล้วสิหนีก่อน สิหนีก่อนบ่บ่ให้มาน้ำดอก หนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้ว หนีแล้ว บ่ให้มาน้ำดอกเบิ่งเบิ่ง เบิ่งให้กินหญ้าบ่กิน ให้กินไผ่บ่กินพูนกอไผ่งามๆแหม อยากมาหาแต่เฮาแหม อืมอยากมาหาแต่เฮาแหม สิพาเล่นน้ำก็บ่กล้าลงเล่นตรงนี้ครับผมน้ำน้ำตรงนี้เนาะ พอจะพาเล่นก็ไม่กล้าลงเล่นกลัวกลัวมัน กลัวกลัวมันเป็นโลมเฮ้อเล่นสวยนังฮะ กลัวเป็นโคลนเนาะ ให้กินยาให้กินยากินอิ่มแล้วก็เล่นโซเด้เพิ่นนั่น พอเลย เออเนาะ ความดื้อของเพิ่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งความดื้อของเพิ่น เบิ่งเบิ่งวะเบิ่งวะเบิ่งวะเบิ่งเฮ็ดวะเบิ่งเฮ็ดวะ เบิ่งเฮ็ดวะ จักอยากไปไสจักอยากเฝ้าไปไสพามากินหญ้า พามากินไม้ไผ่ก็บ่อยากกิน อืมคุณชายหน่อย ดูดูดู พากินหญ้ากินยุงก็บ่กิน แฮ่แฮ่ สู้เด้อ ไปเออ อู้น้ำไม้ไผ่เขียวยุงทึ่งมันน่ะ กินมันยังไม้ไผ่อยู่นะอู้งามงาม บัดยางพานคือจังเล่าดีแท้ไม้ไผ่เลยเออบุญสุบุญ สุบุญเออ ถ้าเราไปนั่งใกล้ๆก็จะมาแกล้งเรานะแม่แม่ ถ้าเราอยู่ใกล้จะเอาตีนเขี่ยเรา ชอบแกล้งแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้รู้จะแกล้งแล้ว รู้จะแกล้งเราแล้วเดี๋ยวนี้ รู้จะแกล้งเราเหมือนกัน นี่ไม้ไผ่งามๆที่เขียวนี่ ไม่กิน อักเอ็นยังเงิน ไม้ไผ่เขียวๆบ่กิน วันนี้พี่ถุงทองโอ้ยพี่ทองคำนะครับอยู่อีกที่เนาะ ล่ามคนละที่กันนะครับผมล่ามคนละที่ ช่วงนี้เราก็มากินหญ้านะครับมาเลี้ยง กินไผ่กินหญ้านะครับ หญ้าตามธรรมชาติก็ดีนะครับผม อยู่ฝั่งนี้ก็เป็น ที่นานะครับเขาทำนาอยู่นะครับผม ข้าวนาปลังนะครับนี่ข้าวนา เขียวขจีสมบูรณ์ดีนะครับผม เขียวนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นป่าเนาะ เราก็เอาพระถุงทองมากินหญ้ากินไผ่นะครับผม นี่นะครับฝั่งหนึ่งก็จะทำนาข้าวเขียวงาม น้ำก็อุดมสมบูรณ์นะน้ำชีนะแถวสารคามนี่ครับผม แถวสารคามเนาะแถวมหาสารคาม แถวอยู่คุณตาอยู่แถวเขตโกสุมนะครับผม โกสุมเนาะ ทำน้ำ น้ำชีเนาะแม่น้ำชี เขาได้ทำนาปลังกันดูคุณชาย กินไม่รู้อยากจะกินอยากจะเล่นมากกว่า ถ้ามีคนถ่ายก็จะให้ถ่ายแล้วก็ปล่อยมาหาทานี่เขาชอบเล่นกับตาเหมือนกัน ชอบเอาหางมาแย่นะ ใช่ ใช่ใช่สวัสดีครับก็เร็วสวัสดีครับ ดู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  ดูเขาไม่สนใจดูสายตาเขา สายตาหวานหวาน ใช่สวัสดีครับก็เร็ว เขียวหญ้ากินนู้นหญ้าอยู่ในในป่าในซอกป่าแล้วก็ข้างบนก็เป็นกอไผ่นะครับแม่แม่ ข้างบนก็เป็นกอไผ่คุณตามาปล่อยเลี้ยงตรงนี้ แล้วมีร่มเย็นดีด้วยนะครับผมเป็นร่มเย็นธรรมชาติ ร่มดี กลางวันก็บางทีก็นอนเล่น นะคุณชายชอบเงียบๆนะครับผมเขาชอบอยู่เงียบๆอืมไม่มีเสียงอะไรรบกวนเนี่ยชอบ ชอบมาอยู่ตรงนี้ มาเป็นช้าง ก็จะหาหญ้าหาอะไรนะกินต้นไผ่กินเพกนะ ช่วงนี้ เออ อยากมาโชว์แต่ตูเนาะบอกเองบ่เฮ็ดได้ใช่ มาลามามา เรียกง่ายอยู่นะแต่มึนมึนคือกัน <coughs> มึน มึนแต่เรียกง่ายนี่หญ้า หญ้าธรรมชาติของเขาก็จะดึงกินหญ้ากินอะไรโอ้สวยงาม หญ้าแถวนี้ไม่มียานะครับเป็นป่านะครับ เป็นป่า คุณตาว่างๆก็จะพามาถ่ายให้แม่ๆได้ดูนะครับผม พาแม่ๆมาดูบรรยากาศเอ่อช่วงกลางวันช่วงเราเราไม่ ได้เดินหน้าแดดร้อนๆครับผมเราก็มาพักนะครับแม่ๆมาพัก สี่โมงเย็นนะครับผมถึงได้เดินอีกรอบแล้วก็ถึงประมาณสัก ห้าโมงกว่าๆนะครับหกโมงไม่เกินหกโมงเนาะ เราก็พักอีกทีนะครับตอนนี้ก็ปล่อยน้องกินยงกินหญ้าไปก่อนนะครับผม ปล่อยน้องกินยงกินหญ้ากินอาหารมาพักผ่อน แล้วก็ถ้ามีน้ำบ่อออกอายน้ำบ่อใหญ่ก็จะพาอาบแต่ถ้าไม่มีเราก็ ใช้น้ำสายยางให้กินให้อาบกันนะครับผม นี่บรรยากาศ อยู่ ในป่านะครับแม่แม่ บรรยากาศในป่า ชายเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับกินหญ้ากินใบไผ่นะครับเราก็จะ ต้องดูหาแหล่งอาหารดีๆนะครับเวลาเราพักนะครับผม ตามบ้านนอกเรามันก็จะมีป่าชุมชนป่าหมู่บ้านเนาะ ชายก็จะได้กินนะครับผม พี่ทองคำวันนี้ไปล่ามที่อื่นนะไม่ได้ล่ามใกล้กันนะพอดี ช้างเชือกใหญ่ก็จะหาที่ล่ามยากหน่อยนะครับผมฟานดนนะครับผมเป็นคนดูแลนะครับตอนนี้ ฟานวิทย์ก็ไป ฟานวิทย์ไม่อยู่ช่วงนี้ก็ไปช่วย เอ่อ ไปดู แม่มะนาวนะครับไปดูแม่มะนาวแทน ฟานนัทนะครับผมพอดีฟานนัท ล้ม เอ่อตกที่ล้างตานะครับล้างตาแม่มะนาวล้างตาแม่มะนาวแล้ว แล้วก็ลื่นลื่นตกบันไดตกหัวนอกพื้นนะครับผมก็สลบไป สักพักหนึ่งนะครับก็ ก็เลยไม่มีใครดูแลเนาะก็เลยให้ฟานวิทย์ไปดูแลแม่มะนาวแทนนะครับผม เอ่อนอนได้สองคืนแล้วนะครับมีคืนนี้ก็ออกแล้วนะครับตอนนี้ก็คุณหมอให้นอนดูอาการเนาะ ก็ออกแล้วนะครับเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วออกจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ฟานวิทย์ก็ยังต้องช่วย เอ่อฟานมนัสนะครับ เอ่อดูแลแม่มะนาวอยู่นะครับผมอ่าเพราะว่า เพิ่งพักฟื้นนะครับมนัสก็อยู่คนเดียวยังไม่ไหวนะครับ ผมฟานนัทนะครับ ผม ฟานนัทของแม่มะนาวนะครับ ผมก็เลยให้ฟานวิทย์ไปช่วยดูแลนะครับ ผมแม่แม่ ฝากแม่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้น้องถุงทองของเรานะครับแม่แม่ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านครับผมสวัสดีครับ